เหตุการณ์ที่บ้านหนองหญ้าแก้วชายแดนไทยกัมพูชา กลุ่มชาวเขมรเป็นจำนวนร้อยๆเนี่ย ได้รับการสนับสนุนจากทหาร ซึ่งแต่งเครื่องแบบมาปนกับฝูงชน แล้วก็ปลอมตัวเป็นชาวบ้านด้วยเป็นพระภิกษุก็มี เข้ามาก่อกวนทำการรื้อลวดหนาม ในดินแดนไทย สร้างความปั่นป่วนวุ่นวาย ตำรวจคอฟอก็มีความจำเป็นต้องรักษาอธิปไตยและความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ ก็ใช้แก๊สน้ำตายิงกระสุนอะไรเข้าไปเพื่อทำให้ชาวบ้านที่กำลังคลั่งกำลังบ้าบอเนี่ยสงบ ก็มีการบาดเจ็บอะไรต่างๆกันไป รัฐบาลกัมพูชานี่ก็มีภาพอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็โฆษณาชวนเชื่อใส่ร้ายว่าชาวบ้านเขมรเนี่ยถูกทหารไทยทำร้ายออกมาอย่างนั้น นายกรัฐมนตรีกัมพูชาออกโรงเลย ทำการรายงานไปยังสหประชาชาติเนี่ยนะว่าไทยเนี่ยปฏิบัติละเมิดกฎเกณฑ์อะไรต่างๆทำร้ายชาวเขมรนู่นที่ ยู เอ็น เสร็จแล้วส่งสารไปยังโดนัลด์ทรัมป์ไปยังมาคงประธานาธิบดีฝรั่งเศสฟ้องชาวโลกต่างๆนี่แหละ ก็เลยถามว่าแล้วนายกรัฐมนตรีไทยอนุทินชาญวีรกูลอยู่ที่ไหน ในเรื่องนี้เนี่ยนะเปรียบเสมือนนะ นายกรัฐมนตรีคนใหม่อนุทินเนี่ย ยังไม่ได้ออกจากไข่เลย มันจะมาต่อกรต่อสู้กับฮุนมาเน็ตได้ยังไงเพราะรัฐธรรมนูญมีชัยเนี่ยรัฐธรรมนูญเขาห้ามไว้ขณะนี้มันคือวิกฤตรัฐธรรมนูญไทยด้านความมั่นคง เพราะ รัฐบาลใหม่ของคุณอนุทินเนี่ยยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ไม่สามารถจะทำได้ถ้าทำหน้าที่แล้วมันละเมิดรัฐธรรมนูญมันเป็นความผิด นายกรัฐมนตรีอนุทินเนี่ยตั้งแต่โปรดเกล้าก็สรรหาคณะรัฐมนตรีอะไรต่างๆตำแหน่งลงตัวโปรดเกล้าคณะรัฐมนตรีลงมาแล้ว ตั้งแต่โปรดเกล้าอนุทินเป็นนายกถึงโปรดเกล้าคณะรัฐมนตรีเนี่ยใช้เวลาไปสิบสามวันและต้องใช้เวลาเพิ่ม เวลาเพิ่มก็คือต้องไปแถลงนโยบายต่อรัฐสภาพอผ่านขั้นตอนนี้เรียบร้อยถึงเข้าทำหน้าที่ใช้อำนาจหน้าที่ได้ตามปกติ นี่คือมันเวรกรรมจริงๆไอ้พิธีกรรมอะไรยืดเยื้อเนี่ยมันทำให้ประเทศเสียหายคุณมาเนี่ยจวกไทยเอาจวกเอาแล้วนายกรัฐมนตรีไทยไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตอบโต้เขาเนี่ย คุณจะไปหวังพึ่งรัฐบาลรักษาการได้ยังไงเขาไม่ทำหน้าที่แล้ว ถ้าให้รัฐบาลรักษาการอย่างคุณภูมิธรรมอย่างคุณมาริศเงียมพงศ์รัฐมนตรีต่างประเทศคนเก่าเนี่ยทำหน้าที่ มันก็จะขัดแย้งกับรัฐบาลใหม่ นะไม่ถูกใจกันหรอกแล้วก็ทำผิดผิดถูกถูกในสายตาของรัฐบาลใหม่อ่ะ มันทำไม่ได้แล้วสภาพจิตใจของรัฐบาลชุดเก่ารัฐบาลคณะรัฐมนตรีรักษาการเนี่ยเขาหมดสภาพไปแล้วเขาขนของออกจากทำเนียบออกจากกระทรวงกันไปตั้งหลายวันแล้ว เพราะฉะนั้นบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเนี่ยอย่างมาตราหนึ่งร้อยหกสิบแปด ที่บอกว่า คณะรัฐมนตรีเนี่ยก็ทำหน้าที่ต่อไปจนกระทั่งมีคณะรัฐมนตรีคณะใหม่เข้ามานั่นแหละถึงจะเริ่มรัฐบาลใหม่ มันกินเวลาสามสัปดาห์ตั้งแต่โปรดเกล้านายกตั้งแต่โปรดเกล้ารัฐมนตรีตั้งแต่เข้าสภาแถลงนโยบายสามสัปดาห์เราจะต้องแก้ไขบทบัญญัติรัฐธรรมนูญเพื่อลบรอยต่อรัฐบาลที่อันตรายต่อประเทศ นั่นคือแก้บทบัญญัติตรงนี้เนี่ยว่า คณะรัฐมนตรีรักษาการเนี่ยทำหน้าที่ต่อไป จนกว่าจะมีนายกรัฐมนตรีได้รับการโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่ง แล้วก็ให้อำนาจนายกรัฐมนตรีมีอำนาจเต็มทันทีเมื่อได้รับการโปรดเกล้า จากนั้นก็มีบทบัญญัติประกอบขณะที่มีนายกรัฐมนตรีได้รับการโปรดเกล้ามีอยู่คนเดียวเนี่ยนะก็ให้ปลัดกระทรวงทุกกระทรวงรักษาการ เป็นรัฐมนตรี แล้วให้ รัฐมนตรีรักษาการเนี่ยสามารถรวมตัวกันเป็นครม.ภายใต้ หัวหน้าคือนายกรัฐมนตรีประกอบเป็นครม.ชั่วคราวได้คณะรัฐมนตรีชั่วคราวที่ว่านี้จะมีอำนาจหน้าที่เฉพาะเรื่องเร่งด่วนจำเป็น ด้านความมั่นคงการเมืองการทหารและเศรษฐกิจรอเวลาจนกว่าจะมีครม.ใหม่ที่ผ่านการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเข้ามาทำหน้าที่ถ้าเป็นเช่นนี้รอยต่ออันตรายระหว่างรัฐบาลจะไม่มีนายกรัฐมนตรีอนุทินเนี่ยก็จะสามารถทำงานได้อย่างมีอำนาจเต็มและสง่าผ่าเผย